สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวnunnaput sabangban ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ ปัจจุบันนะคะก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5ค่ะ สายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Gifted Program ค่ะ สำหรับบุคลิกภาพเหรอคะก็เป็นคนที่พูดเก่งนะคะแล้วก็ชอบทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยค่ะแล้วก็เป็นคนที่ชอบคอยทำตัวตลกเฮฮาให้เพื่อนได้หัวเราะอะค่ะก็ประมาณนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแต่ว่าก็จะเป็นคนที่แบบทำตัวแบบห้าวๆไม่ค่อยจะเหมือนผู้หญิงสักเท่าไร ค่ะสำหรับความสามารถพิเศษเหรอคะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงค่ะก็จะมีวงดนตรีที่โรงเรียนนะคะก็เป็นนักร้องนำค่ะก็ชื่อวงว่าวง Password Band เกิดจากการรวมตัวกันระหว่างนักเรียนภายในโรงเรียนน่ะค่ะก็จะไว้สำหรับเล่นเวลางานกีฬาสีงานปีใหม่ต่างๆแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นพิธีกรโรงเรียนค่ะก็เป็นพิธีกรโรงเรียนตอนปีการศึกษา 2558 ค่ะแล้วก็เป็นเรื่อยๆตามงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายนะคะส่วนสำหรับความถนัดนะคะถ้าเป็นด้านวิชาการก็จะเป็น ฟิสิกส์กับเคมีค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถนัดใน2วิชานี้มากกว่าวิชาอื่นๆที่ได้เรียนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นความสนใจนะคะก็คิดว่าก็น่าจะเกี่ยวกับเสียงเพลงเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เวลาว่างก็จะชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงชอบทำให้ตัวเอง ได้ผ่อนคลายด้วยการฟังเพลงมากกว่าค่ะแล้วก็ความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นกีฬาเปตองค่ะก็คือเหมือนกับทำนองว่าไม่ถนัดกีฬาอื่นเลยนอกจากกีฬานี้เนื่องจากแบบ ที่บ้านก็จะมีคุณตาที่เป็นนักกีฬาเปตองมาก่อนก็เลยมีความชื่นชอบสนใจแล้วก็ เคยได้รับการแข่งขันตอนที่อยู่ประถมศึกษาค่ะ ก็จริงๆแล้วก็จะมีอีกมากมายแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะสำหรับคณะที่ต้องการจะศึกษาต่อนะคะก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวัสดุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะก็สาเหตุที่ชอบก็อาจจะเป็นเพราะเคยเข้าค่ายวิชาการที่สาขานี้มาก่อนแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะแล้วก็มีความชื่นชอบในระยะเวลาที่เข้าค่ายค่ะส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะที่สนใจนะคะก็จะเป็นสาขา วิศวะเคมีค่ะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเช่นเดียวกันค่ะสาเหตุที่ชื่นชอบก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความถนัดเกี่ยวกับวิชาเคมีแล้วก็ฟิสิกส์ค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าเคมีเนี่ยมันเป็นอยู่รอบตัวเราหลายๆอย่างค่ะก็เลยสนใจที่จะศึกษาต่อค่ะ ค่ะสำหรับคณะนี้ถามว่าต้องเรียนอะไรบ้าง วิศวกรรมวัสดุนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับวัสดุศาสตร์ เรียนเกี่ยวกับการออกแบบวัสดุ เรียนเกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพคุณสมบัติวัสดุให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นวิศวกรรมวัสดุทางอุตสาหกรรมนะคะ เราก็จะเรียนแบ่งเป็น 5 ชนิดนะคะ ก็จะเป็นโลหะ พอลิเมอร์ เซรามิก เซมิคอนดักเตอร์ และก็คอมโพสิตค่ะ ค่ะสำหรับความต้องการทางตลาดแรงงานล่ะคะ เนื่องจากวิศวะวัสดุนะคะ ก็จะเรียนเชิงเกี่ยวกับวิศวะเคมีคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเราจะทำงานเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมได้มากนะคะ เพราะว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอยู่รอบตัวเราอะค่ะ แต่ว่าตลาดแรงงานนะคะ ในไทยเนี่ยยังไม่บูมมาก เนื่องจากสาขาเนี้ยเป็นสาขาเปิดใหม่ แต่ว่าทางต่างประเทศเนี่ยจะมีความต้องการทางแรงงานเกี่ยวกับวิศวะวัสดุมากนะคะ เพราะว่าวิศวะวัสดุเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำงานเกี่ยวกับวิศวะวัสดุได้อย่างเดียว เราจะทำงานเป็น ทางสายวิศวะเคมีก็ได้ อุตสาหการเราก็สามารถทำได้นะคะ วิศวะอุตสาหการ เพราะว่าเวลาเราเรียนจบวิศวะวัสดุแล้วเนี่ยเราสามารถสอบใบกวเป็นวิศวะเคมีก็ได้ ซึ่งเราสามารถทำงานได้หลายอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถทำงานเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้า เพราะว่าเขาต้องการคนที่มีความรู้กับวัสดุมาเพื่อสั่งซื้อสินค้า เมื่อก่อนอาจจะใช้เป็นพวกพนักงานต้อนรับหรือเป็นพวกเซลล์ที่ พนักงานติดต่อที่ไว้คอยซื้อของค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็ต้องการคนที่มีความรู้เพื่อที่จะมาสั่งซื้อของไปใช้ในทางอุตสาหกรรมค่ะ ค่ะสำหรับการประเมินโอกาสการทำงานของวิศวะวัสดุนะคะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความรู้ทางด้านเคมีทางด้านวัสดุนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยวัสดุเนี่ยถ้าจะเป็นพอลิเมอร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ น่าจะใช้งานได้มาก ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับด้านพอลิเมอร์ ด้านวัสดุ ด้านเคมีเยอะๆเนี่ยเราก็น่าจะมีโอกาสในการทำงานได้มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์ในการทำงาน ถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานจริง ได้ทำวิจัยที่โอเค แล้วแบบว่า คนที่เขารับเราทำงานเนี่ยเห็นว่าเรามีความสามารถด้านนี้ เราก็น่าจะสามารถ มีโอกาสในการทำงานได้มากขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการจะไปทำงานต่างประเทศ ความสามารถอีกอย่างที่เราต้องมีก็คือความถนัดทางด้านภาษาต่างประเทศ เพราะว่าการที่จะไปทำงานต่างประเทศได้เราก็ต้อง ใช้ภาษาที่สื่อสารได้อย่าง คล่องแคล่วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะเราได้อะไรจากการกำหนดเป้าหมายในชีวิตเหรอคะสำหรับแบมนะคะแบมคิดว่าการที่เราวางแผนอนาคตไว้ว่าเราต้องการจะเรียนอะไร คณะอะไรสาขาอะไรแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรนะคะมันทำให้เราได้รู้ว่าพอเราถึงม.6 แล้วเราจะต้องสอบอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างถึงแม้ว่าการกำหนดไว้เราจะไม่ได้เป็นไปตามที่เรากำหนดแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ทำให้เราได้ฝึกในการกำหนดอนาคตของเราเองด้วยตัวของเราเองค่ะ ค่ะฝากถึงน้องๆม.4 แล้วก็ม.5 นะคะก็อยากให้ตั้งใจเรียนแล้วก็รีบหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไรนะคะจะได้เรียนในสิ่งที่เราชอบเพราะว่าเราต้องอยู่กับสิ่งที่เราเลือกที่จะเรียนแล้วก็ทำงานไปตลอดชีวิตนะคะก็อยากให้น้องเลือกให้ มันโอเคที่สุดกับตัวเองนะคะแล้วก็สำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ตอนนี้พี่ก็มีมหาลัยที่จะเรียนแล้วเพราะว่าพี่ติดมหาลัยแล้วแล้วก็ ที่พี่ติดอ่ะพี่ก็ติดจากโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะชื่อโครงการว่าโครงการ To be KMUTT พี่ก็ฝากให้น้องๆเนี่ย เข้าไปศึกษาดูเผื่อคนที่แบบว่าต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับด้านวิศวะวิทยาแล้วก็มีเดียต่างๆนะคะพี่ก็อยากให้น้องได้ไปดูว่าโครงการนี้เป็นโครงการยังไงเพราะว่าสำหรับพี่คือโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้พี่ได้มีโอกาสในการศึกษาต่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้ศึกษาการทำวิจัยของมหาวิทยาลัยในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาที่พี่ได้ไปเข้าค่ายนะคะมันทำให้พี่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตมหาลัยได้เพื่อนใหม่ ทั้งประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานเราได้เพื่อนใหม่ได้ประสบการณ์ใหม่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตมหาลัยแล้วก็ได้ทำวิจัยกับอาจารย์มหาลัยนะคะพี่คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ดีๆซึ่งมันทำให้น้องเนี่ยต่อยอดไปในการเรียนมหาลัยได้ดีด้วยค่ะถ้าน้องๆสนใจนะคะก็อย่าลืมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโครงการดีๆแบบนี้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ